สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องสถานการณ์การบวกนะคะอ่าเรามาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ตะเกียบยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตรอ่า ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ต่อมา ต่อตะเกียบด้วยดินสออ่า ด้วยดินสอ เอ๊ะ แต่เขาไม่บอกว่ายาวเท่าไหร่ นี่ อ่า ตะเกียบยาว ยี่สิบสอง ต่อดินสออีก สี่ เซนติเมตร อ่า สี่ เซนติเมตร หรือว่า สี่ ซม นะคะ คำถามถามว่า ดินสอที่ต่อกับตะเกียบแล้วยาว อ่า แล้วยาว ยี่สิบสอง บวก สี่ เท่ากับเท่าไหร่นะ อ่า เรามาบวกกันเลยค่ะ อ่า เราก็เขียนเลยนะคะ ยี่สิบสอง นะ ยี่สิบสอง บวก สี่ อ่า อาจจะเขียนทับ เออ อ่ะ สองบวกสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆสองบวกสี่เท่ากับหก สองข้างบนมีตัวบวกไหมตรงนี้ไม่มีแล้วก็นำลงมา อ่า ยี่สิบสองบวกสี่เท่ากับ ยี่สิบหก เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อต่อไป ขุนมีดินสอสีน้ำเงินยาว หก เซนติเมตร ดินสอสีแดงยาว เจ็ด เซนติเมตร ขุนนำดินสอสองแท่งมาต่อกันเพื่อความสะดวกในการจับ อ่า ก็คือดินสอมันมี หก เซนติเมตร และ เจ็ด เซนติเมตร เราต้องนำเลขสองตัวนี้มาบวกกัน อ่า ก็คือ ดินสอสีแท่งที่ต่อกันแล้วยาวเท่ากับก็คือเอา หกบวกเจ็ด เอ๊ะ หกบวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เขียนเลยค่ะ หกบวกเจ็ด อ้าว มีหกเพิ่มอีกเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่นะ เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ หก นับเพิ่มอีกหก มีเจ็ดนับเพิ่มอีกหกค่ะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ้าว สิบสาม จริงไหม อ่า ดังนั้นนะคะ ดินสอที่นำมาต่อกัน หกบวกเจ็ด เท่ากับ สิบสาม ค่ะเด็กๆ ข้อต่อมานะคะใบบัวมี ดินสอสีสิบสองแท่งอ่า ใบบัวมีดินสอสีน้อยกว่าครูแปดแท่ง อ่ะอีกรอบนะคะใบบัวมีดินสอสีสิบสองแท่ง อ่าสิบสองแท่งใบบัวมีดินสอน้อยกว่าครูแปดแท่ง อ่า ใบบัวมีดินสอน้อยกว่าครูแปดแท่งแน่อ่ะใบบัวมีเท่าไหร่เอ่ยน้อยกว่าครูนะแปดแท่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะมีสิบสองแท่ง ต่อมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโหครูมียี่สิบแท่ง อ่ะ ครูมีดินสอ สิบสองบวกยี่สิบ อ่า เราก็นำตัวเลขที่เขาให้มาคือตัวนี้สิบสองและแปดมาบวกกันนะคะ เขาถามว่าแล้วครูมีดินสอเท่ากับเท่าไหร่เราก็นำสิบสองบวกแปดอ้าวเขียนเลยค่ะ เขียนเลยอ่าสิบสอง บวก แปด อ่า แปดมีแปดเพิ่มอีกสองเท่ากับเท่าไหร่คะเก้า สิบเอามีสิบเราก็ใส่ศูนย์ตรงหลักหน่วยและทดหนึ่งตรงหลักสิบ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองปึ๊บดังนั้นครูมีดินสอยี่สิบแท่งค่ะเด็กๆอ่าต่อ มา ขุนมีดินสอสียี่สิบสี่แท่ง ขุนมีดินสอสีน้อยกว่าต้นกล้าสิบสองแท่ง น้อยกว่าต้นกล้าสิบสองแท่งอ่ายังเป็นวิธีบวกนะคะ ขุนมีดินสอน้อยกว่าต้นกล้าแต่เขาถามว่าต้นกล้าน่ะมีดินสอเท่ากับเท่าไหร่ เออ อ่านะคะแสดงว่าเราก็ต้องนำเลข เลขนี้ ปึ๊บอ่าดูดูขุนมีดินสอ หนึ่งสองสามอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ อันนี้ยี่สิบสี่ แล้วต้นกล้ามีดินสอเท่าไหร่ เราก็นำยี่สิบสี่บวกสิบสองอ่า ยี่สิบสี่บวกสิบสองนี่นะเพราะว่าเขาเพราะว่าต้นกล้าเพราะว่าขุนมีดินสอน้อยกว่าต้นกล้าสิบสองแท่งอ่ะเราก็เขียนเลยค่ะเด็กๆอ่ายี่สิบสี่ บวกสิบสอง อ่า สี่บวกสอง สองบวกสี่เท่ากับหก สองบวก หนึ่งเท่ากับสาม อ่าคำตอบข้อนี้คือสามสิบหกนะคะ ขุน มีดินสอสียี่สิบสี่แท่ง อ่าคือตรงนี้ขุน ขุนมีดินสอสีน้อยกว่าต้นกล้าสิบสองแท่ง อ่าเขาก็เลยอยากรู้ว่าต้นกล้าน่ะมีดินสอสีเท่าไหร่ เขาก็เลยนำยี่สิบสี่กับสิบสองมาบวกกันก็เท่ากับสามสิบหกแท่งนะคะ ค่ะในชั่วโมง นี้คุณครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดและหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะในชั่วโมงนี้เราเจอกันเพียงแค่นี้แล้วพบกันในชั่วโมงต่อไปค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ